เรามาทำสมูทตี้ของตัวเองนะคะ เมื่อกี้ทำสตรอเบอรี่นมสดให้ลูกไปแล้วก็อันนี้เป็นของตัวเองก็จะใส่ตามที่อยากจัดเลยค่ะ พอดีสตรอเบอรี่สดที่สั่งมานะคะ เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ ก็จัดใส่ไปเลย ใช้ถ้วยกาแฟน้อยๆค่ะ เพราะว่าเราเราไม่มีที่ตวงเนาะ กะหนึ่งถ้วย แล้วก็ใช้อ่าเนี่ยนมสด นมสดอันนี้จะเป็น เอ่อนมสดแบบเนี่ยเป็นน้ำเต้าหู้นมสดน้ำเต้าหู้อ่าเป็นน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองนะคะ ของโฮมซอยอ่าก็หนึ่งถ้วยเหมือนกัน แล้วก็มีโยเกิร์ตก็จะเป็นโยเกิร์ตที่ทำจากถั่วเหลืองค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตถั่วเหลืองพรุนนะก็จะมีความที่แบบ มีไฟเบอร์หน่อยนะคะสำหรับคนที่แบบท้องผูกเนี่ยเหมาะมาก อันนี้เป็นถ้วยที่เสร็จแล้วนะคะ ที่ต้องใส่ถ้วยเพราะพอดีทำแก้ว ที่เป็นแก้วสวยๆอ่ะที่เป็นโถๆอ่ะเอาไว้ใส่พวกนมพวกอะไรแตกไป ก็เลยใส่เป็นนี้แล้วก็ วันนี้จะเติมพวกธัญพืชทั้งหลายนะคะก็ที่เป็นกระปุกเหมือนกันนะคะที่เซเว่นเขามีขายเป็นกระปุกนะคะ รู้สึกจะยี่สิบต้นๆมั้ง ที่มันมีข้าวโพดมี อะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยรวมๆกันนะคะ ก็ ครึ่งหนึ่งอ่ะที่เอามาปั่น แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเอามาใส่ในนี้ค่ะ ก็เอาไว้ กินแบบให้ได้เคี้ยวหน่อยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว